สวัสดีครับ เช้านี้นะครับเรามาติดตาม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะที่ทำไป1สัปดาห์นะครับ ดูสิครับแค่1สัปดาห์ นะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ กลายเป็นสีชมพู จนหมดแล้ว นะครับ เกือบหมดนะครับยังไม่หมดบางตัวก็กำลังเกิดขึ้นนะ บางตัวก็เป็นสีเขียว นะครับ เนี่ยเป็นสีเขียวอยู่ 3-4 ขวดนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีชมพูนะครับนานๆไปสีเขียวนี่ก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง นะครับก็มีประโยชน์ต่อพืชเหมือนกัน นะครับแค่1สัปดาห์ครับ ส่วนผสมนะ ก็อย่างที่ทำไปแล้ว ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะไม่มีมาตรฐานอะไรเลยนะครับขอให้มีอาหารจุลินทรีย์ อยู่ในขวดนะครับ ขอให้มีน้ำในนั้นตากแดด นะก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่แค่1สัปดาห์นะครับ ยังเอาไปใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเขย่านะครับ ที่สำคัญคือเราต้องเขย่านะครับ เขย่าทุกวันได้ยิ่งดีนะ แต่ว่าผมก็ที่เขย่าผมคือแค่หมุนนะ ครับ แค่หมุน จากข้างล่างขึ้นบนก็พอ นะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องเขย่าเลย นะ แค่หมุน นะครับ ให้จุลินทรีย์มันเดินนะรับในตอนเช้า นะ เดี๋ยวผมจะทำให้หมดทุกขวดเลย นะเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำใช้เองนะครับมีประโยชน์ต่อพืช ทำให้ดินร่วนซุยนะครับขนาดดินลูกรังยังร่วนซุยได้เลยนะฮะเพียงแต่มันยังเป็นสีแดงเลยเวลาทำ นะดินลูกรังยังเป็นสีแดง เวลาเราลด แต่เวลาเรากำดูเนี่ยรู้เลยนะมันร่วนซุย นะ เดี๋ยวผมจะ มาติดตามอีกทีอาทิตย์หน้านะครับนะอีก7วันข้างหน้านี่แค่7วันนะครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาติดตามดู จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นวันที่15แล้วนะครับ ความจริงแล้วครบรอบเมื่อวานนะครับวันอังคาร ครบรอบ2สัปดาห์อันนี้วันที่15นะครับเห็นไหมครับ เริ่มแดงกันหมดแล้วครับเนี่ย จากที่ยังไม่แดงตัวนี้เดี๋ยวก็แดงนะครับแล้วเริ่มมีสีชมพูข้างใน นะครับวิธีเขย่าของผมก็คือแค่หมุนนะฮะเนี่ยวันนี้ผมเขย่าไปแล้วตอนเช้านะ แค่หมุนอย่างเงี้ย หมุนปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ สบายนะฮะ นี่ จากที่เป็นสี ไม่ค่อยจะแดงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เริ่ม ทุกขวดแล้วนะครับ มาสังเกตขวดนี้นะครับขวด นี้จะเป็นสี ออก เขียวๆนะ
น้ำตาล
น้ำตาลเขียวเข้มเลยมันกำลังจะเปลี่ยนสีเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ คราวที่แล้วเหลือประมาณ 6-7 ขวดตอนนี้ ครบหมดแล้วนะครับ นะครบเกือบหมดเลยเหลืออีก 2-3 ขวด ที่อยู่ข้างต้นนะ นี่ครับ สรุปแล้ว สำเร็จนะครับ 100% รอบนี้นะครับ ขวดที่มันขาวๆที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็กำลังจะ เป็นสีชมพูนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตขวดนี้นะครับนี่ นะครับ จากขาวๆมันก็กำลังจะเป็นสีชมพู นะ เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นช้าเราไม่รู้ว่าเป็นเกิดจากอะไรนะครับ มันช้าเนี่ยอาจจะเป็นส่วนผสม อาจจะน้อยไปหรือเปล่าสำหรับขวดใหญ่นะก็เลยช้า นะครับแต่บางตัวมันก็ได้หมด นะครับทั้งๆที่เราก็ใส่เท่าๆกัน แต่ไม่เป็นไรยังไงก็เป็นทุกขวด นะครับ ความจริงแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยเอาไปใช้ได้สัปดาห์นี้ก็จะใช้ก็ได้แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับต้อง3 สัปดาห์ถึงจะ พอดีใช้นะครับสำหรับ ในความคิดของผมนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำ มาถ่ายให้ดูตอนมันเป็นแล้วอีกสัปดาห์หน้า นะครับ ครับ สัปดาห์ที่3นะครับ ก็จะ เป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะครับ เนี่ยผมก็เอาไปใช้แล้วตั้งแต่2 สัปดาห์กว่าๆ นะครับ ได้ 100% นะครับ เพราะนั้นสูตร เท่าไหร่ช้อนต่อขวดหรืออะไรเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แรกๆผมก็ทำตามสูตรนะ แต่พอ ทำบ่อยๆเข้านะครับไม่ตามสูตรแล้ว นะ ขวดใหญ่ก็ใส่ใหญ่ ขวดเล็กก็ใส่เล็กนะครับอย่างนี้ขวดที่บิ๊ก นี่3 ช้อน ใส่เยอะๆมันก็เป็นเร็วแต่มันเปลืองนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้อง เขย่าบ่อยๆในช่วงแรกๆนะช่วงที่มันยังไม่เป็น พอมันเป็นแล้วเนี่ย นะผมเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะเขย่า อาทิตย์เขย่าที นะก็แค่หมุนอย่างเงี้ย นะ อาทิตย์นึงก็มาเขย่า เขย่าก็ไม่ได้ยากนะครับหมุนๆจบ นะ นะครับ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ยากครับ ผมก็นำไปใช้แล้วนะ ใช้เมื่อก่อนก็ เนี่ยครับโบรดน้ำอย่างนี้ ใส่ช้อนหนึ่ง นะครับ แรกๆนะครับ ก็กลัวมันจะเกิดอะไรขึ้นกลัวมันจะตายมันจะ เป็นอะไรก็ว่าไป นะเหมือนที่เราได้ดู เพื่อนๆทำใน YouTube นะครับ แต่ไม่ได้ค้านกับทฤษฎีของเพื่อนๆนะครับ แต่ผมเวลาใส่ผมเทเลย โบรดน้ำหนึ่งเทจอกจอก นะจอกหนึ่ง ไม่รู้ได้ ช้อนหรือเกินช้อนนะครับไม่ได้คิดไว้นะครับแต่ก็ ต้นไม้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เพิ่งปลูกกล้วยหอมนะครับ รอบบริเวณบ้าน มันจะมีแปลงผัก แต่ได้ผลนะครับ ทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับ คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆที่จะทำ นะครับ3 สัปดาห์ใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ